สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับจ๋าคือเก่าค่ะ จะพาเข้าครัวค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดไก่ต้มโค้กค่ะพี่น้อง จากต่างแดนนะคะ วัตถุของเราก็มีอยู่3อย่างค่ะก็มีน่องไก่นะคะขาไก่ ก็จะมีโค้กค่ะ อันบ้านเราจะแนะนำเด้อค่ะถ้าจะให้แซ่บอีหลีต้องใส่อัน เขาเอิ้นหยังโค้กอัน JR บ่ค่ะยี่ห้อของ JR ไหมคะอันนั้นน่ะแซ่บเวอร์ค่ะแต่อยู่นี่มันบ่มีเนาะค่ะก็เลยใส่โคคาโคล่าค่ะพี่น้อง ต่อไปก็จะมีเกลือเนาะค่ะพี่น้อง เกลือค่ะเกลือหน้าตาเกลืออยู่นี่มันเป็นแบบนี้ค่ะ ดูเส้นนะคะ ก่อนอื่นเราก็เทน้ำโค้กลงไปเลยค่ะพี่น้อง ไก่ต้มโค้กค่ะ บ่ได้ใส่เครื่องเทศค่ะแค่น้ำโค้กกับเกลือแล้วก็ต้มค่ะรอจนไก่เปื่อยไก่สุกค่ะ อันนี้โค้กลิตรหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ติดไฟค่ะพี่น้อง ใส่ไฟ ก็จะใส่ปานกลางค่ะ แดงถึงปานกลางนะก็สิใส่เกลือหน่อยนึงเพราะว่าคันใส่หลายมันสิเค็มเนาะค่ะ ประมาณหยิบมือนะคะค่ะแม่นบ้านเฮาก็ใส่หยิบมือนึงค่ะ มันก็สิ กลมกล่อมเองค่ะ เอากระต้มไว้นะคะเดี๋ยวจะอันเคลียร์ไข่ให้มันให้ไก่มันลงมัน น้ำท่วมกันค่ะ ให้น้ำโค้กมันท่วมไก่ ก็ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันจ้า ง่ายๆจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเฮ็ดง่ายเนาะค่ะเพราะว่ามันมีโค้กอัน JR เนาะค่ะถ้าจะจำบ่ผิดโค้กยี่ห้อ JR เนาะค่ะ อันนั้นมันสินัวกลมกล่อมค่ะนัวกว่าโคคาโคล่า ลองเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่บ้านเฮาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะง่ายค่ะ ทำกินก็อร่อยทำขายก็ได้เงินเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวกลับมาพ้อกันค่ะว่าหน้าตาไก่ต้มโค้กจ๋ามันสิเป็นจั่งใด รอมันเดือดมันสุกเม็ดมาพ้อกันค่ะ จ้าพี่น้อง ไก่ของเฮากะ เปื่อยแล้วค่ะสุกแล้วสุกแล้วหน้าตาอาจสิบ่สวยค่ะเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟแล้วค่อยปรุงแต่งหน้าตานะคะ แป๊บหนึ่งจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไก่ต้มน้ำปลาสูตรไทยชาดอจ้ะ หน้าตาอาจสิบ่สะสวยแต่รสชาติกลมกล่อมค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆเนาะค่ะ ก็ฝากไว้เด้อค่ะ กับไก่ต้มน้ำโค้กนะคะพี่น้อง หรือจะสิบอกเทคนิคผู้ใดอยากเอาเห็ดฟางบ้านเฮาค่ะ แต่อยู่นี่มันสิมีเห็ดปารีสค่ะ แต่ว่าจะบ่ได้เอาใส่เนาะค่ะ ผู้ใดอยากเอาเห็ดเอาหยังลงใส่นำก็ได้เด้อค่ะแซ่บคือกันค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็มีแค่ไก่ค่ะ ฝากไว้เนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ เอามาพ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะ ไปแล้วไปแล้ว หิวข้าวค่ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย